หลวงเนี่ยจะแจกผ้าอนามัยอยู่ยี่ห้อเดียว
อืม
ซึ่งบางคนเป็นมากเป็นน้อยไม่เท่ากันค่ะพี่หนุ่ม ถ้าคนไหนที่เป็นเยอะก็ต้องเอามาต่อกันแผ่นมันสั้นเนาะไม่ได้มีปีกไม่ได้มีอะไรนะคะ
อืม
ก็คือจะต้องมาแปะสองแผ่นคนเป็นเยอะหน่อยกันหนึ่งสองสามแล้วการที่จะใส่ผ้าอนามัยเข้าเรือนนอนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าใส่แล้วเดินเข้าไปในเรือนนอนได้เลยนะคะพี่หนุ่ม
ครับ
อย่างแรกเลยอะวันไหนที่คุณเป็นประจำเดือนอะคุณจะต้องมาลงชื่อกับหัวหน้าห้องก่อนว่านางสาวเอเป็นประจำเดือนขออนุญาตนำผ้าอนามัยเข้าเรือนนอนสองแผ่น เข้าไปสองแผ่นก็ต้องออกสองแผ่น
อืม
ซึ่งถ้าวันไหนถ้าเกิดการอุดตันก็จะลงโทษหมู่ค่ะเพราะว่าบางคนมักง่ายทิ้งลงคอหาดเลย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าบางบางคนอยากจะใช้ยี่ห้อแพงๆดีๆแต่ไม่มีญาติไม่มีตังค์ก็ต้องไปรับจ้างอยู่เวรยามรับจ้างล้างจานรับจ้างถูพื้นรับจ้างยกน้ำเพื่อที่จะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาซื้อผ้าอนามัยอย่างดี
สรุปแบบนี้ก็คือ
ค่ะ
โดยโดยปกติเนี่ย
ค่ะ
รัฐเนี่ยมีผ้าอนามัยให้อยู่แล้วแต่มีขนาดเดียว
ใช่ค่ะ ใช่แบบเดียวยี่ห้อเดียว
ไอ้ประเภทหลับสบายตลอดคืนหลับสนิทตลอดคืน
ยาวสามสิบหกเซนอะไรอย่างนี้ไม่มี
ยาวกันเป็นศอกๆเนี่ยไม่มี
ไม่มีค่ะ
ถ้ามาเยอะหรือถ้าเกิดสมมติว่าตัวใหญ่กว่าปกติก็ต้องเอามาต่อกันสองแผ่นสามแผ่น
ค่ะ ค่ะ ต่อกันสองแผ่นสามแผ่นสี่แผ่นไปแล้วก็การที่จะเดินใส่ผ้าอนามัยเข้าเรือนนอนเนี่ยก่อนที่จะใส่ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
คือเราจะต้องยืนแก้ผ้าต่อหน้าผู้ใช้งานก่อนแล้วเราก็ต้องถอดกางเกงในแล้วก็แปะผ้าอนามัยหนึ่งสองสามให้เขาดูว่าฉันน่ะไม่ได้มีสิ่งของต้องห้ามเข้าเรือนนอนนะเพราะการเข้าเรือนนอนเนี่ยเข้าไปได้แต่ตัวไม่สามารถเอาอะไรเข้าไปได้เลยจะมีแค่ถังน้ำหนึ่งใบให้เรากินน้ำพอเขาตรวจเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะผ้าอนามัยอ้าวใส่กางเกงในปุ๊บไม่มีอะไรยัดเล็ดลอดเข้าไปภายในเรือนนอนก็ใส่ผ้าใส่กับต่อหน้าเขาแล้วก็ถึงจะเดินเข้าเรือนนอนได้
โอ้ ขอโทษเถอะครับผมขออนุญาตถามคำถามที่ผมผมเชื่อว่ามันเป็นคำถามที่ไม่ควรถามนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ผมต้องถามแหละ
ค่ะ
ยางอายของคุณมันอยู่ตรงไหนอะครับ
เอาจริงคำถามนี้ดีมากเลยตอนแรกเลยพี่ พี่หนุ่มก้าวแรกไปแหละเราก็เจอด่านแรกแล้ววันแรกอะ
อืม
วันแรกที่หนูเข้าเรือนจำหนูต้องแก้ผ้าต่อหน้าคนเยอะเลยนะเพื่อทำการตรวจค้นตัวเขาตรวจยันตะเข็บเสื้อ
อืม ครับ
ถามว่าวันแรกอะอายไหมอาย แต่มันคือกฎระเบียบของเขาสมัยก่อนหนักกว่านี้นะพี่หนุ่มต้องนอน
อืม
เขาเรียกบนขายอย่างอะ
ครับ
ต้องให้เขาล้วงด้วยนะ
คือ
คือมันหมดสิ้นอิสรภาพมันหมดสิ้นซึ่งความอายมันหมดสิ้นซึ่งศักดิ์ศรีมนุษย์มันหมดหมดแล้ว
คำถามเนี้ยผมถามไปแล้วผมก็กลืนน้ำลายนะครับแล้วก็มันเป็นการตั้งสติในการรับฟังคำตอบแบบความรู้สึกกระอักกระอ่วนใจแทนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คือการที่จะต้องไปใส่ผ้าอนามัยให้ใครสักคนดู
ค่ะ
มันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
แต่นี่มันต้องไปยืนใส่ให้ชาวบ้านดูอ่ะ
แต่ในในคุก ใช่ ในคุกไม่มีคำว่าส่วนตัวพี่ในคุกไม่มีคำว่าส่วนตัวแม้แต่ตารางนิ้วเดียวเพราะว่า ทุกอย่างมันเต็มไปด้วยกล้องวงจรปิดมันเต็มไปด้วยการภายใต้การควบคุมพี่
นั่นจึงเป็นคำถามของผมที่ผมถามด้วยคำถามรุนแรงว่ายางอายของคุณมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ ถ้าเข้าไปช่วงแรกๆก็อายนะพี่หนุ่มตั้งแต่การอาบน้ำตั้งแต่วันแรกเลยดีกว่าวันแรกแก้ผ้าตรวจค้นตัวหนูยังถามเขาเลยว่าแก้ตรงนี้เลยเหรอคะเจ้าหน้าที่สองผู้ต้องงะผู้ต้องขังอีกไม่รู้กี่คนแต่คนอื่นอะที่เขากลับจากศาลพร้อมกับหนูที่เป็นผู้ต้องขังเก่าอะเขาก็ถอดกันเป็นเรื่องปกตินึกออกไหมคะแต่เราแบบแก้ตรงนี้เลยเหรอคะเขาก็มีผ้าถุงใหญ่ๆมาให้อันนึงให้การที่เราแก้แล้วเขาจะต้องตรวจค้นนะคะอาจารย์ตั้งแต่เสื้อในตะเข็บเสื้อในตะเข็บกางเกงในผ้าอนามัยถ้าเป็นประจำเดือนเอาออกมาดูซ่อนยาเข้ามาไหมสมัยก่อนอ่ะหนูว่าหนักกว่าตอนนี้นะสมัยนี้ยังไม่มีล้วงช่องคลอดนะเขาหยุดล้วงช่องคลอดมาพักหนึ่งแล้วอะค่ะ
อืม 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 ครับ แปลว่าถ้าคุณใส่ผ้าอนามัยเนี่ยแล้วคุณมีมีประจำเดือนอยู่เนี่ยเขาก็แค่ไปจะไปแหวกผ้าอนามัยที่ใช้แล้วนั่นงั้นเหรอฮะ
เขาต้องค้นค่ะ ต้องค้นยังไงก็ต้องค้น ผู้ต้อง ต้องเปิดโอ้โหต้องตรวจละเอียดมากผู้ต้องขังเข้าใหม่ทุกคนต้องทำเหมือนกันผู้ชายอาจารย์จะต้องโกงโค้งอะค่ะให้เขาไฟส่องก้นอะแล้วก็ล้วงด้วยนะคือมันมันมันหมดสิ้นทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะศักดิ์ศรีไม่ว่าจะอิสรภาพหรือไม่ว่าจะความอายอะไรตอนนั้นคือเราไม่มีแล้วอะ
โอ้ตาย ครับ อ่ะมาถึงเรื่องของผู้หญิงอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องของชุดชั้นใน
ค่ะ
เสื้อชั้นใน
ค่ะ
กางเกงชั้นใน
ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราสามารถหามาได้เองไหมหรือว่ายังไง
ทางรัฐมีแจกเหมือนกันค่ะแต่ก็จะคือเป็นแบบฟอร์มเดียวเป็น pattern เดียวแต่มันก็จะมีไซส์แตกต่างกันไปนะคะคัพ A คัพ
อืม
B คัพ D อย่างเงี้ยค่ะเราสามารถจะเลือกได้หลวงก็จะแจกให้เราเนี่ยสองเดือนหนึ่งครั้ง
ทำไมแจกบ่อยอะฮะสองเดือนครั้ง
มันหายมั่งมันอะไรมั่งไม่รู้ส่วนใหญ่หนูจะหายอาจารย์ตอนหนูหนูไปใหม่หนูกางเกงในหายทุกวันจนมาตอนหลังหนูต้องจ้างคนเฝ้าอ่ะอาจารย์จริงอย่างสมมุติแบบว่ากางเกงในหนูอ่ะกางเกงในดีหน่อยหนูไปซื้อมาจากร้านค้าใช่ไหมคะหนูอยากใส่ยี่ห้อดีหน่อยนิ่มหน่อยอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไปซื้อมาจากร้านค้าตัวละร้อยหนูก็เขียนชื่อหนูเลยเบลล่าเช้าขึ้นมามันก็ฆ่าชื่อหนูทิ้งแล้วมันก็มาเขียนชื่อมันทับหนูก็ไม่กล้าที่จะใส่อีกแล้วอะมันเป็นขนาดนี้เลยนะอาจารย์คนไม่มีความไม่มีอะ
อืม มันหายทุกวัน
ตอนตอนไปอยู่ใหม่ๆเดี๋ยวขันหายแชมพูหายยาสีฟันหายแปรงหายวางของกินไว้แป๊บนึงเอาหายอย่างเงี้ยอาจารย์
ผมขัดจังหวะนิดนึงถ้าแปลกันเนี่ย
ค่ะ
หายแปลว่าหาไม่เจอแล้วของคุณเนี่ยหายแล้วหาเจอไหม
ค่ะ หาไม่เจอเพราะมันเหมือนกันหมดอะหนูก็ไม่รู้ของหนูไปอยู่กับใคร
อ๋อโอเค พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งที่
ค่ะ
เราถามกันไปละ
ค่ะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้ลงรายละเอียดกันก็คือเรื่องของความสวยความงาม
ค่ะ ค่ะ
ยังมีกระจิกกระใจอยากจะ